วิธีการตั้งคอยไฟนะครับ ให้คลายน็อตที่คอยไฟ หลวมๆ เสร็จแล้วดูตำแหน่งของมูเล่อย่าให้แม่เหล็กมาโดนกับชุดคอยไฟ เสร็จแล้ว ให้เอานามบัตร สอดเข้าไประหว่างคอยไฟกับมูเล่นะครับ แล้ว กดให้มูเล่กับคอยไฟสนิท แล้วล็อกน็อต ให้แน่น เสร็จแล้ว เราก็หมุนเอา นางบอดออก แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆใช้ได้ทุกรุ่น